ตอนเล่นม้าหมุน มากมีแฟมิลี่ เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆทุกคน วันนี้น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์มาเล่นม้าหมุนนะครับ ที่นี่มีสวนสนุกนะครับ ที่ให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นของเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และน้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์มาถึงก็เลือกที่จะเล่นม้าหมุนก่อนเลยนะครับ วันนี้น้อง Tammy เลือกที่จะขี่ม้าสีขาวนะครับ นี่มาแล้วน้อง Tammy เอาโบกมือหน่อยนี่นะน้อง Tammy สนุกใหญ่เลยนะครับ และไม่กลัวด้วยนะครับ ส่วนน้องทิมเมอร์มีความกลัวหน่อยนะครับ ก็เลยต้องให้แม่ยืนเคียงข้างด้วยนะครับ แต่ก็อยากเล่นม้าหมุนมากๆเลยนะครับ ซึ่งม้าหมุนที่นี่ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีสัตว์นานาชนิดให้น้องๆได้เล่นนะครับ และข้างๆก็จะมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ แล้วก็เรือไวกิ้งนะครับ น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์คงจะเล่นได้ไม่กี่ชนิดนะครับ วันนี้นะครับเล่นม้าหมุนไปก่อนละกันนะครับ น้อง Tammy ก็มีความสุขใหญ่เลยนี่บ๊ายบายนะครับ น้องทิมเมอร์ก็นะครับสนุกแต่ก็แอบกลัวนิดๆเอาแม่ไม่ไหวแล้วนะครับ แม่รู้สึกเวียนหัวเอาละสิ น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์ไปกันตามลำพังและนะครับน้องนะครับ คุณพ่อต้องมาอยู่เป็นเพื่อนน้องทิมเมอร์แทนนะครับ นี่คือบรรยากาศนะด้านล่างนะครับ มีเครื่องเล่นมากมายให้เด็กๆเล่นเลยนะครับ และนี่ก็คือน้องทิมเมอร์นะครับที่มีพ่ออยู่เคียงข้างนะครับ ครับก็สนุกนะครับ แต่อุ่นใจเมื่อพ่ออยู่ข้างๆนะครับ
เจ๊เจ๊
ส่วนน้อง Tammy ก็ไปกันต่อนะครับ เพื่อนๆและน้องๆดูนะครับ วันนี้ม้าหมุนนะครับยังไม่มีเด็กคนอื่นมาเล่นเลย มีแค่น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์เท่านั้นเองนะครับ ก็เล่นกันอย่างสบายเลยนะครับ เจ้าของบอกว่าเล่นได้เรื่อยๆ จนกว่าอยากจะเลิกนะครับ น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์ก็ขี่ไปเรื่อยๆนะเมื่อไหร่จะถึงก็ขี่นะขี่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเบื่อนะครับ นะครับ น้อง Tammy ก็เพลิดเพลินกันเลยนะครับเพลิดเพลินกับการขี่ม้า เมื่อไหร่จะถึงสักทีนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ เยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีนะครับรถไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวน้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์ก็จะไปนั่งรถไฟต่อนะครับแต่ตอนนี้เล่นม้าหมุนไปก่อนนะครับ ก็ยังไม่มีใครมานั่งเป็นเพื่อนน้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์เลยนะครับ ก็เล่นม้าหมุนกันเพลินเลยนะครับ
ยิ้มหน่อย
สนุกสนานกันใหญ่เลย ยาวไปยาวไป ทิมเมอร์นั่ง Tammy นั่งยาวไปยาวไป ยังไม่มีใครมานั่งเป็นเพื่อนเลยนะ สองพี่น้องนี้นั่งเล่นม้าหมุนกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ นี่ทิมเมอร์สนุกใหญ่เลยนะครับ เพลงก็มันอ้าวนะครับ ม้าหมุนก็เพลินนะครับ ก็นั่งกันต่อไปเลยครับ นี่น้องทิมเมอร์ขี่ห่านนะครับ น้อง Tammy ขี่ม้า ยาวไปยาวไปนะครับ สนุกกันใหญ่เลยนะครับ กับม้าหมุนวันนี้ยังไม่มีเด็กคนไหนมาเล่นเป็นเพื่อนเลย แต่เล่นกันเพียงแค่สองคนนะครับ ดูซิจะมีใครมาเพิ่มอีกไหม มีใครมานั่งเล่นเป็นเพื่อนอีกไหม มีไหมเอ่ย รอบๆข้างนี้มีไหมเอ่ย ไม่มีเลย โอ้โห นะครับ น่านั่งเป็นเพื่อนเหลือเกินนะ ใครที่เห็นแล้วก็อยากจะมานั่งเล่นด้วยนะครับ นี่นะครับ เล่นกันยาวไปยาวไปนะครับ มีเด็กบางคนนะครับ มองอยากจะมาเล่นด้วยนะครับ แต่อีกสักครู่ก็จะมีเด็กมาเล่นด้วยนะ ตอนนี้น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์ก็ อ้าว นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ เจอ เจอ เออ อ้าว มา จังหวะกำลังมันเลยนะครับ น้อง Tammy กับน้องทิมเมอร์นะครับ ไปกันต่อ กำลังมันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปไปดู Tammy กับน้องทิมเมอร์นั่งรถไฟกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ